มวยจบ ผมไม่จบสรุปหลังเกมโดยใหญ่ลำนารายณ์ในคลิปนี้ครับเราจะมาสรุปหลังเกมการชกในศึก ONE Fight Night ครั้งที่ 30 ครับ เมื่อเช้าวันเสาร์ที่ 5 เมษายนที่ผ่านมาณสนามมวยเวทีลุมพินี เริ่มกันที่คู่มวยที่แฟนๆมวยชาวไทยให้ความสนใจกันมากที่สุดกันก่อนนะครับ muaythai ในพิกัดรุ่นเฟเธอร์เวทไม่เกิน 155 ปอนด์ครับ สิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องโคจรมาเจอกับนิโคคาริโลจากสกอตแลนด์ วันนี้ครับนิโคคาริโลครับอาศัยความยาวใหญ่ของร่างกายครับ เดินหน้าไล่บทขยี้สิทธิชัยตั้งแต่ต้นยกครับ ก่อนจะได้จังหวะสับศอกครับ จนสิทธิชัยครับมีแผลแตกตรงหว่างคิ้วนะครับ เกมในยกแรกครับจบลงด้วยสถานการณ์ที่เป็นรองค่อนข้างเยอะของเจ้าเมย์ครับถึงยกที่2สิทธิชัยพยายามจะออกมาสู้อย่างสุดฤทธิ์ครับ แต่ปะทะไปแล้วเห็นได้ชัดเจนเลยว่า แรงปะทะความหนักแรงของอาวุธมวยสิทธิชัยเป็นรองอย่างเห็นได้ชัด สุดท้ายครับนิโคได้จังหวะต่อยหมัดซ้ายตัดลำตัวครับ เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกสิทธิชัยในยกที่ 2 ด้วยเวลา 2 นาที 20 วินาที แต่ถึงแม้ว่าจะพ่ายแพ้ลงมาครับ แต่แฟนมวยจำนวนไม่น้อยครับ เห็นใจสิทธิชัยครับเพราะในไฟนี้เจ้าตัวครับก็พยายามที่จะสู้อย่างถึงที่สุดแล้ว แต่ด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างครับอาทิเช่นความสดสภาพร่างกายรวมถึงกติกาการชกในรูปแบบ muaythai นี่คือมวลปัจจัยครับที่ทำให้สิทธิชัยครับต้องพ่ายแพ้ลงมาแบบบอบช้ำตามมาด้วยเสียงบางส่วนในโลกโซเชียลครับซึ่งเป็นเสียงเชียร์ของแฟนๆนิโคเองครับที่มองว่านิโคเนี่ยคืออนาคตแชมป์ในรุ่นนี้อย่างแน่นอน หลังเกมการชกครับนิโคเองครับบอกว่าเขามีความสุขมากๆครับในไฟนี้กับการที่ไม่ต้องลดน้ำหนักถึง 10 กิโลกรัมต่อไฟเขารู้สึกเหมือนจะมีพละกำลังมากยิ่งขึ้นครับสภาพหัวจิตหัวใจดีขึ้นเยอะส่วนอนาคตครับในตอนนี้ยังไม่ตั้งเป้าครับแต่จะขอทำผลงานแบบนี้ทำผลงานดีๆไปเรื่อยๆครับส่วนสิทธิชัยเองครับในฐานะแฟนมวยคนหนึ่งครับก็ต้องยอมรับครับว่าเจ้าตัวในช่วงหลังๆเนี่ยเจอแต่ไฟหนักๆแรงๆตลอดครับประกอบกับสภาพร่างกายที่ไม่สดเหมือนเมื่อก่อนครับก็มีสะดุดมีแพ้บ้างชนะบ้างปะปนกันไปครับประกอบกับการเสนอไฟให้ชกในรูปแบบที่เจ้าตัวไม่ถนัดครับก็หวังว่าเจ้าตัวครับจะผ่านพ้นช่วงเวลาแย่ๆไปได้โดยไวครับทีมงานมวยเด็ด789ก็ขอเป็นกำลังใจให้เจ้าเมสิทธิชัยด้วยนะครับ คู่ต่อมาครับ muaythai ในพิกัด 142 ปอนด์ครับเสกสรรอขวัญเมืองเจอกับเอซ่าเทนพาวจากสหรัฐอเมริกาครับเริ่มต้นยกแรกด้วยการที่เทนพาวครับพยายามเตะขาจนเสกสรรออกอาการไม่ดีครับก่อนจะต่อยจนทางด้านของเสกสรรล้มทั้งยืนครับโดนนับ 8และในยกที่2ครับก็งัดหมัดฮุกซ้ายจนเสกสรรโดนนับอีกเป็นนับที่2ในยกที่3ครับเสกสรรพยายามจะสู้สุดฤทธิ์ครับแต่ก็โดนนักชกอเมริกันไล่จ้วงแทบจะข้างเดียวก่อนจะปิดเกมด้วยหมัดฮุกครับเสกสรรมุดเข้าเชือกเลยทีเดียวครับดอกนั้นครับกรรมการยุติการชกก็ชูมือให้เอซ่าเทนพาวเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกเสกสรรอขวัญเมืองไปในยกที่3นี่เองด้วยเวลา 37 วินาที เป็นธรรมดาของมวยแพ้ครับ ขนาดเสกสรรอขวัญเมืองนักชกในระดับขวัญใจชาวไทยคนหนึ่งครับ ก็ไม่พลาดครับที่จะโดนแฟนๆมวยในเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันแบบมันคีย์บอร์ด ซึ่งก็ต้องยอมรับในความพ่ายแพ้ของเสกสรรครับ วันนี้พยายามเดินก็จริง แต่เอซ่าครับจงใจที่จะเลือกทำลายช่วงล่างของเสกสรรด้วยการเตะเจาะยางแบบ calf kick ครับ จนกระทั่งเสกสรรออกอาการไม่ดีทำให้บังสันครับช้าลงไปอย่างเห็นได้ชัด หลังจากนั้นครับนักชกอเมริกันก็เลือกดักออกอาวุธโดยเฉพาะหมัดชุดครับเทนพาวในฐานะอดีตนักมวยสากลสมัครเล่นระดับนวมทองครับเลือกไล่จ้วงหมัดย่างสนุกมือ จนกระทั่งเป็นฝ่ายชนะน็อกลงมาครับแสดงให้เห็นว่าคู่นี้ครับเอซ่าเทนพาวเนี่ยมองเกมอ่านเกมขาดอ่านเกมทะลุจริงๆ และถึงแม้ว่าหลายๆคนครับจะวิพากษ์วิจารณ์เสกสรรแบบหนักๆแรงๆ แต่ทีมงานมวยเด็ด789ครับก็ยังขอเป็นกำลังใจให้บังสันครับเพราะอย่างน้อยๆครับในช่วงที่บังสันลุ่งโลดครับฉายาคนไม่ยอมคนเป็นอีกหนึ่งฉายาที่ประทับตาตึงในใจแฟนๆมวยในยุคนั้นจนยากที่จะลืมเลือน มวยไทยรุ่นสตรอเวทพิกัดไม่เกิน 125 ปอนด์ครับทองพูนพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับเจอกับเอลเมดี้เอลจามารีจากโมร็อกโก คู่นี้เกมการชกจบเพียงแค่ยกแรกครับเมื่อนักชกชาวโมร็อกโกครับตบหมัดขวาทองพูนหล่นหน้า8แม้ว่าจะลุกขึ้นมาได้ครับเอลเมดี้เอลจามารีก็ไม่รอช้าครับตบหมัดฮุกซ้ายอีกดอกครับเป็นฝ่ายต่อยเอาชนะน็อกในยกแรกนี่เองครับด้วยเวลา2นาที56วินาที และก็แน่นอนครับเมื่อไรที่ทองพูนแพ้ครับก็มักจะจบลงด้วยคำวิพากษ์วิจารณ์แบบเดิมๆในโลกโซเชียลครับซึ่งก็ถือเป็นเรื่องธรรมดาครับคนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเองแต่ในมุมมองของทีมงานมวยเด็ด789ก็ยังมองว่านี่เป็นพิกัดหรือน้ำหนักที่เจ้าตัวเบ่งขึ้นมาครับหลายๆไฟท์ครับเจอกับมวยที่แรงปะทะดีก็มักจบด้วยความพ่ายแพ้ตลอดแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามครับเราก็หวังว่าทองพูนครับอายุเนี่ยยังน้อยความพ่ายแพ้และคำวิพากษ์วิจารณ์หนักๆเหล่านี้ครับจะเป็นบทเรียนให้เจ้าตัวกลับไปทบทวนพัฒนาให้กลับกลายมาเป็นทองพูนที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นไป คู่เอกในรายการครับเป็นการป้องกันแชมป์โลกวันมวยไทยในรุ่นเฮฟวีเวทครับโรมันคิเคียจากยูเครนครับถล่มนับสั้นนับยาวครับเอาชนะน็อกลินดอนโนจากอังกฤษเพียงแค่ยกแรกด้วยเวลา2นาที10วินาที ป้องกันแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งในรุ่นไลท์เวทครับลีเกียนเออร์เซลจากซูรินาเมในฐานะแชมป์โลกครับชนะคะแนนอเล็กซิสนิโคลัสจากฝรั่งเศสแบบคะแนนเสียงข้างมากครับแต่คู่นี้นี่ตำแหน่งแชมป์โลกว่างลงครับเพราะว่าเจ้าของแชมเปี้ยนนั่นคือลีเจนเออร์เซลครับทำน้ำหนักไม่ได้ทำให้ตำแหน่งแชมป์ต้องว่างลงครับแต่ถ้าทางด้านของอเล็กซิสนิโคลัสชนะครับเขาก็จะเป็นแชมป์คนใหม่สืบแทนต่อไป MMA รุ่นฟลายเวทครับซานซ่าซากิลอฟชนะคะแนนโบฮังมาซันเยนแบบเป็นเอกฉันท์ muaythai รุ่นไลท์เวทนะครับจอร์จจาวิทครับไล่ทุบมูซินชาฟีนับสั้นนับยาวครับแต่น็อกไม่ลงครับจอร์จจาวิทชนะคะแนนแบบเป็นเอกฉันท์ MMA รุ่นเฮฟวีเวทครับพอเอเลียนครับชนะน็อกริวโกทาเคอูชิในยกที่ 3 ด้วยเวลา 1 นาที กติกา grappling ปล้ำจับล็อกในรุ่นเฟเธอร์เวทครับฟาบิซิโอแอนเดนะครับชนะคะแนนเอสลีวิลเลียมแบบเป็นเอกฉันท์ MMA หญิงรุ่นอะตอมเวทครับมาคาเลนาอารากอนชนะคะแนนจีฮินรัชชวนแบบเป็นเอกฉันท์ MMA รุ่นแบนตัมเวทครับคาโลบูมินาอังไล่ทุบทางด้านของเมาโลมาสโตนมาลินีในยกแรกด้วยเวลา 2 นาที 45 วินาที และนี่ครับก็คือทั้งหมดในวันเสาร์ที่ 5 เมษายนที่ผ่านมาครับในศึก ONE Fight Night ครั้งที่ 30 ครับรายการนี้ครับมีคู่ไหนชกได้ดูเดือดถูกใจหรือมีใครโชว์ฟอร์มได้ประทับใจแฟนๆมวยกันบ้างครับแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาหน่อยนะครับและถ้าชอบในคอนเทนต์ของเราครับมวยเด็ด789ฝากติดตามพวกเราได้ในทุกแพลตฟอร์มสวัสดีครับ